ครับสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมื้อนี้ผมอัศวินครับแล้วก็ดาวรุ่งเรือง แล้วก็บ่าวเอกบ้านนาครับผม บ่าวเอกบ้านนาแล้วก็ทัดบ้านนาเขตบ้านนาแล้วก็รวยบ้านนาครับผมมื้อนี้ ทีมงานของเฮายังพากันอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นครับอยู่ที่วัดปู่ขอนแก่น มาที่วัด ปู่ญา ที่ ภูมิเจ้าที่ ที่เพิ่นให้เลขมาแล้วสามโตครับผมสามงวดครับมันสามโตสามงวดสามงวดติดครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาครับผม สองศูนย์เอ่อสองหนึ่งหนึ่งสองครับผมออกไปแล้วครับผม เป็นงวดที่สามเข่ามางวดที่สามครับผมกับปู่ขอนแก่นครับผม อ่าทางวัดเพิ่นกะ สิ อยากเฮ็ดห้องน้ำครับผมปู่ขอนแก่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ ลูกก็ว่าสิมาเฮ็ด หลังคา ใส่อ่าองค์พระพุทธรูปครับอยู่ให้ปู่องค์ปู่องค์ย่าอยู่ ใต้ต้นโพนะครับตอนนี้ยังบ่ทันได้มีหลังคา ลูกก็เลยจะมาซอยเพิ่นเฮ็ดหลังคานะครับ สำหรับแนวทางลาวครับมื้อนี้แนวทางลาวมื้อนี้ เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขแปะให้เบิ่งท้ายคลิปเด้อครับผม ก็สิเป็นสองจุดสองสองจุดที่เฮาสิได้ที่ลูกเขามา เอ่อ สิมาเฮ็ดหลังคาใส่องค์ ปู่ย่านะครับ ที่เพิ่นมาเข้าฝัน ปู่ขอนแก่นนะครับ ก็คือจุดนี้แหละครับองค์พระพุทธรูปทั้งสองจุดนี้ครับ องค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กใต้ต้นโพ เป็นองค์ปู่องค์ย่าที่เจ้าที่เพิ่นรักษาอยู่น้ำวัดนี่เพิ่นก็ ที่เข้าฝัน หรือว่า ให้แนวทางลาวไปแล้วสามงวดนะครับผมงวดที่สามก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ สองหนึ่งหนึ่งสองครับเข้าเต็มเต็มมาแล้วครับสามงวดติดติดครับผม อ่า ส่วนที่สีเฮ็ดหลังคาก็บ่ได้เบิดหลายดอกพ่อพ่อแม่แม่ นี่ก็เพราะว่าสีเฮ็ดแค่หลังคา บังแล้วก็คงจะเฮ็ด พื้นตรงนี้นะครับพื้นตรงที่องค์ปู่อยู่เนี่ยเขาก็จะเทปูนเทอย่างให้มันสะอาดสะอ้านครับบ่ให้แบบมัน เห็นแบบหกคือจังอยู่ในภาพที่เขากำลังเห็นอยู่นี่ครับผม ส่วนตัวเลข แนวทางลาววันนี้วันพุธครับผมวันพุธ วันพุธ วันพุธที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม หกแปดนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็คือ นี่ครับนี่ก็คือตัวเลขแนวทางจากปู่ขอนแก่นครับภูมิเจ้าที่ ภูมิดีภูมิเห็ดภูมิสั่งครับผมสี่แปด สี่ห้า แล้วก็สี่ศูนย์ครับผมวันพุธที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมหกแปดนี้นะครับผม มื้อนี้นะครับแนวทางลาวของปู่ขอนแก่นนะครับวิ่ง สี่ ครับผมสี่แปด สี่ห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับผม งวดนี้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ เข้ามาสามงวดเนาะน้องดาว
จ้ะ
สามงวดติดติดแล้วที่ผ่านมางวดวันที่งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะก็เข้าไปเต็มๆเป็นงวดที่สามหลังจากที่เขาได้มาติดตามปู่ขอนแก่นนะครับผมภูมิเจ้าที่ดีภูมิเพิ่น
ค่ะ
ซอยเหลือในการเหตุการสร้างของปู่ขอนแก่นเนาะครับเนาะองค์ปู่องค์ญาอันนี้ก งวดนี้นะครับได้สี่แปด สี่ห้าแล้วก็สี่ศูนย์เดี๋ยวให้เห็นหน้าน้องดาวเนี่ยจังหน่อยลดลงมาเออลดกระดาษลงมาเห็นหน้าน้องดาวจังหน่อย ครับผมผู้ใดที่ อยากได้แนวทางเนาะแนวทางลาววันนี้ เอาไปพิจารณาเอาไปมียังที่บ่มีตัวเลขในใจยังบ่ทันได้มีตัวเลขที่อยากจะลงทุนยังบ่ทันได้มีตัวดีตัวเด็ดในใจฝากไว้เด้อครับผมเอาไปพิจารณาซอยขอขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ที่เขามาเบิงช่องติดตามดาวรุ่งเรือง
เรื่อง
ช่องอัศวินดาวรุ่งเรืองบ้านนาอัศวินบ้านนาเอกบ่าวเอกบ้านนาเนาะครับเนาะแล้วก็เขตบ้านนารวยบ้านนาทัดบ้านนาและที่เขามาติดตามในช่องค่ายของบ้านนาของเขาทุกคน
อัศวิน
ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคให้มานเด้อครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมื้อนี้สำหรับลาววันนี้วันพุธนี้ก็ขอให้โชคให้มานทุกสู่ผู้ทุกคนที่เขามาเบิงนะครับเขามาเบิงช่องเขาครับผมกะ ฝาก เป็นแนวทางการตัดสินใจแล้วก็เอาไปพิจารณาได้ครับผมสามหางสามตัวเน้นๆครับผมสี่แปด สี่ห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ